ผม ผมเห็นพี่น้องมาเนี่ย ผมกอดแล้วก็คุยกันน้ำตาร่วงเลยครับพี่น้อง ความรู้สึกที่คิดถึงพี่น้อง ที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา แสดงว่าพี่น้องเสื้อแดงที่เคยร่วมต่อสู้ที่เป็นส้มกลับมาเป็นแดงหมดแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทุกอาทิตย์ อาทิตย์แรกเรามีคนสองร้อยคน อาทิตย์ที่เสาร์ที่สอง เรามีคนห้าร้อยคน อาทิตย์ที่สามเรามีพันกว่าแล้วครับพี่น้องทั้งประเทศ นี่คือหัวใจของรักคนรักประชาธิปไตย แล้วทุกคนตระหนักว่าวันนี้เราต้องเริ่มต้นในการที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าได้ เพราะประเทศไทยมันติดกับดัก ของระบบที่ครอบงำประเทศไทยอยู่ที่มาจากการยึดอำนาจเป็นระบบของชนชั้นนำที่เขียนไว้ เพราะฉะนั้น ทำให้ประเทศมีปัญหาทำให้รัฐบาลมีปัญหา ทำให้ภายในรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งนายกถูกล้มมาสามคนแล้วครับในรอบสองปีครับพี่น้องครับนี่คือปัญหาของประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ คนไทยทุกคนพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตย สิ่งที่ต้องการที่สุดพี่น้องคืออะไรครับ วันนี้ท่านนายกทักษิณเป็นนายกที่ดีที่สุดที่มาตามระบบประชาธิปไตย ถูกกระทำจากการยึดอำนาจ และผลพวงจากการยึดอำนาจต้องมาอยู่ในเรือนจำวันนี้มันสมควรไหมใช่ไหมครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ นี่คือผลพวงจากการยึดอำนาจ และผลพวงจากการยึดอำนาจคือรัฐธรรมนูญแล้วเขียนรัฐธรรมนูญมาให้คนใช้อำนาจที่มาจากองค์กรอิสระ ที่มาตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการใช้อำนาจอย่างนี้ไม่ใช่อำนาจอธิปไตยของประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ไม่ใช่ประชาชนมีสิทธิ์เสียภาษีอย่างเดียวเหรอ เป็นทหารเกณฑ์อย่างเดียวเหรอ แต่ว่าการบริหารอำนาจและการใช้อำนาจต้องเป็นของประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง เสียภาษีอย่างเดียวเป็นทหารปกป้องประเทศชาติอย่างเดียว แล้วก็ไปสู้รบกับกัมพูชาลูกหลานชาวบ้านเป็นคนตายใช่ไหมครับพี่น้องไม่ใช่นายพล ลูกหลานชาวบ้านทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ความเสมอภาค ภราดรภาพสิทธิและเสรีภาพ มันต้องเป็นหนึ่งเดียวมันต้องเท่าเทียมกันในสิทธิเสรีภาพครับ อาจจะไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของเศรษฐกิจ ชีวิตความเป็นอยู่ แต่สิทธิเสรีภาพของคนไทยต้องเท่าเท่ากันใช่ไหมครับ ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเป็นของทุกคน เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องให้นักการเมืองในสภา ทั้งสส สวจะมาแบบไหนก็ตาม ขอให้กลับเนื้อกลับใจ รวมกันทั้งสภารัฐสภา เอาความชอบธรรมเอาความถูกต้อง ให้ทำรัฐธรรมนูญใหม่ที่ก้าวหน้าที่ดีที่สุดในวันนี้ให้ได้ครับ การเลือกตั้ง เอ็ม โอ เอ ที่ทำไว้บอกว่ายุบสภาภายในสี่เดือน แล้วถ้ายุบสภาภายในสี่เดือนแล้วเลือกเลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญอย่างนี้ ไม่แคร์ว่านายกอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกครับพี่น้อง คนไทยจะยอมไหมครับพี่น้องครับ ยอมไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือการทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย จะมีสสรถ้าทำไม่ทันแก้เป็นรายมาตราที่ไม่กี่มาตราครับ โดยเฉพาะ อำนาจขององค์กรอิสระโดยเฉพาะกรอบอำนาจของรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจขนาดไหน เรื่องคำว่าจริยธรรมนั้นพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่ล้มรัฐบาลมาสองสามนายกแล้ว แล้วกรอบจริยธรรมนั้น มันมีกรอบขนาดไหนครับต้องกำหนดให้ชัดเจน ไม่เช่นนั้น นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพี่น้องมันก็อยู่ไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งสำคัญของประเทศไทย เพราะฉะนั้น ผมเรียกร้องให้นายกอนุทินสสทั้งสภาสวสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดจับมือ กันในสภาอย่าทะเลาะกันอย่าหาผลประโยชน์ อย่าเอาแต่ผลประโยชน์ของพรรคแต่ละพรรค มาทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม ท่านรู้ไหมครับว่าวันนี้ประชาชนแสนทุกข์ยากสาหัสขนาดไหน ท่านดูสิครับมวลชนมากันเป็นพันๆอาบเหงื่อต่างน้ำขายแรงงานเป็นแม่ค้าขายของ รายได้กระจิบเดียว แต่โดยหัวใจรักประชาธิปไตยรักนายกทักษิณฝนตกก็ไม่ย่อท้อ มาจากนครศรีธรรมราชนั่งรถไฟมา มาจากเชียงใหม่เช่ารถตู้มันมาเอง มาจากอุดรพี่นะครับนี่แล้วก็โดยเฉพาะชลบุรีและพัทยา นักรบนักประชาธิปไตย ส่งสัญญาณมาที่พวกเราว่า วันนี้พวกเรายังรู้และรักกันอย่างเหนียวแน่นไม่ไปไหนจะอยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้เพื่อประชาธิปไตยนี่คือพี่น้องคนรักประชาธิปไตย